สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้ EP นี้จะพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศภาพมุมสูงจากบ้านใหม่ไทยถาวร ไปหาเขาช่องตะโก เนี่ยเอาโดรนขึ้นแล้ว นี่ ไปเบิ่งนำกันก่อนจะฮอดเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี่ผมจะใส่โดรนบังคับโดรนเนี่ยบินไปเรื่อยๆตามถนนเนี่ยแหละไปทางเขาช่องตะโกทุกคน นี่เห็นบ่ ผมเชื่อว่าหลายคนบ่ค่อยได้เห็นภาพมุมสูงดอก ใน รูปแบบของถนนไทยแลนด์ก็จะจัดให้ ถ่ายเบิ่งเลยนี่เห็นแต่ต้นไม้ต้นไหล หรือ อยากเห็นภาพมุมต่ำนี่ผมถ่ายจากหน้ารถพร้อม บินไป ทักทาย FC แฟนเพจทุกท่านที่ติดตามรับชมเพจถนนไทยแลนด์ อยู่นะเวลานี้คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพจถนนไทยแลนด์ได้ ไปเบิ่งบรรยากาศถนน ไทยแลนด์กับเพจถนนไทยแลนด์ณอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนี่โอ้คืนนี้ก่อนยานมันต่ำต้นไม้ <laughs> ยานโดนต่ำต้นไม้นี่ทุกคนเห็นว่านี่ เป็นโค้งข้างหน้านี่มันจะไปโผล่ตรงไหนเอาขึ้นไปอีกจักหน่อย อ่ะเดี๋ยวบินลัดไปเลยสัน คือข้างหน้าเขาเป็น บ้านใหม่ไทยถาวรนี่ ไทยพี่น้องได้ติดตามรับชมได้เห็นบรรยากาศภาพมุมสูง ใน โดดเนี่ยก็ยังห่างจากตัวรถอยู่นะส่วนในกล่องหน้ารถนี่ก็อยู่จุดนี้อยู่ป้ายเนี่ยป้ายนี้ก่อนจอดป้ายนี้ก่อนรอโดรนก่อน เดี๋ยวโดรนมันตามบ่ทัน สัญญาณมันได้บ่ไกลเนาะ เนี่ยบ้านบรรยากาศบ้านใหม่ไทยถาวรเนี่ยทุกคน นี่ เป็นจังไดเนี่ย รถจอดอยู่ไหน จอดอยู่ตรงป้ายอ๋อป้ายนี่เขาแซงโดนแซงไปแล้ว เดี๋ยวคุณเห็นตาวงเวียนบ้านใหม่เห็นบ่ทุกคนในมุมโดนนี่เห็นวงเวียนบ้านใหม่ ภูเขาก็งามท้องฟ้าก็สวยทุกคนโอ้โหสวยงามมากเลย ข้างหน้าของเขา วงเวียนบ้านใหม่อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วนี่ ออกซ้ายกะขึ้นเขาช่องตะโกนะตามมุมภาพมุมวิดีโอของวงเวียนของมุมโดนนะออกซ้ายเขาซ้ายนะ ไปช่องตะโกหรือถ้าจะออกขวาเด้อทุกคนเขาวงเวียนเราเลี้ยวขวา กะ ไป เขาช่องตะกิว เขาช่องตะกิวไปอำเภอตาพระยา ทางการเพิ่นแจ้งมาแล้วนะครับทุกคนว่าช่องตะกิวเปิดให้ใช้เส้นทาง ผ่านสัญจรผ่านกับ พุละวันที่ 28 ธันวาคม 2566 ไปจนฮอด วันที่ 7 มกราคม 2567 เลยนี่เห็นบ่นี่วงเวียน เบิ่งลองแพนออกไปทางขวาเบิ่ง ทางขวากับไปตาพระยาพุ่นละนี่บรรยากาศท้องไร่ทุ่งนาออกซ้ายไปทางนี้เบิ่ง นี่ เนี่ยช่วงเทศกาลที่จะฮอดเนี่ยแถวนี้รถติดเด้ทุกคน บ่ธรรมดาเด้นี่ แถวนี้รถติดเด้นี่เห็นบ่นี่ ตอนนี้มันโล่งอยู่แล้วมันทันได้ฮอดเทศกาลมันก็นับถอยหลังไว้เลยอีกบ่จักมื้อก็ฮอดแล้วนี่แหละครับบรรยากาศวงเวียนบ้านใหม่เป็นครั้งแรกที่ผมจะใส่โดรน ท้ายขึ้นไปเรื่อยๆไปจนฮอด ช่องตะโกพุ่นละ นี่ โอ้ถ้าทุกคนถ้ามักคลิปลักษณะนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ได้เด้อทุกคนเด้อนี่ วงเวียนบ้านใหม่ไปยาวๆเลยจะพาขับรถไปทางผุดตรงดิ่งๆเลยถนนสวยงามมากเลย ทางหลวงหมายเลข348อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว นี่ช่วงฤดูฝนแถวนี้ก็น้ำท่วมถนนนี่กันเด้นี่ บ่ธรรมดาเด้นี่ ให้เบิ่งภาพมุมสูงนะทุกคน บินไปเรื่อยๆตามถนนนี่ล่ะ ถ้ามากะ กดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคน ไปเบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆ โดรนกะผมว่าโดรนผมน่าจะบินฮอดไอ้นี่อยู่ดอก ฮอดไอ้จุดพักรถที่เขาช่องตะโก นะแบตเตอรี่มีลูกเดียว เดี๋ยวช่วงเทศกาลที่จะฮอดเนี่ยรายงานการจราจรรถติดนี่เดี๋ยวจะไปหายืมแบตเตอรี่โดรนของ น้องๆอยู่ มันใส่น้ำกันได้เนาะผมมินิ2 SE ส่วนของน้องวุฒิไข่สดเนี่ยจะเป็นมินิ2มินิ2ตัวธรรมดา โอ้บรรยากาศทุกคน เห็นบ่สวยงามมากเลย เนี่ยแถวเนี่ยล่ะทุกคนบ่ต้องห่วงติดแน่นอน <laughs> จะติดวันที่เท่าใดนี่รอถ้าเบิ่งรอถ้าลุ้นไปน้ำกันทางหลวงหมายเลข348ท้องฟ้ากะเป็นจังไดท้องฟ้าก็สวยงามเห็นบ่ ท้องฟ้าสวยถือว่าสวยงามอยู่นะ ไอ้ยาวๆเลยถ่ายยาวๆเลยทุกคนจะถ่ายเบิ่งยาวๆเลย แต่รถอยู่แถวใดอ๋อตอนนี้รถแซงอ๋อนั่นๆรถแอด <laughs> รถมันแซงโดนไปแล้วในเบิ่งใน GPS รถมันแซงโดนไปแล้วเดี๋ยวต้องบินลอดโดนกัน โดนมันผมใส่โหมดธรรมดามันเห็นความเร็วได้บ่หลาย แต่ให้เบิ้งอยากให้เห็นนะอยากให้เห็น มีโอกาสกับช่วงปีใหม่หรือช่วงรถติดกะ ถ้าได้มีโอกาสบินไทยลักษณะนี้ก็ จะน่าจะดีพอสมควรอยู่ แต่เดี๋ยวจะหาทีมงานมาซอยอยู่นะให้ขับรถพร้อมแล้วก็เดี๋ยวผมจะบังคับโดรนอันนี้ผมทั้งขับรถทั้งบังคับโดรนกะ มันก็จะยากพอสมควรตาก็ต้องมองโดรนโดรนยังอยู่บ่ว่ายังเสียบ่แม่นมันหายไปแล้วบ่จังซี่นะ นี่แหละครับบรรยากาศ ช่วงที่บ่แม่นเทศกาลกะบ่มีหยังกะโล่งๆ อย่างในกล้องเลยทุกคน เพจถนนไทยแลนด์ตามสเต็ปตามสไตล์ทุกคนบ่มีหยังหลายถ่ายบันทึกนี่คลิปนี้อาจจะบันทึกไว้เป็นบันทึกกาลเวลาเนาะทุกคนเพื่อผ่านไปอีก20ปี30ปีหรือ60ปีมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงถ้าผู้ใดอยากเห็นย้อนหลังนะโอ้โหค้นหาได้เลย รายงานการจราจรหรือบันทึกเรื่องราวก่อนขึ้นเขาช่องตะโกหรือถนนเนี่ยจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลง ของบรรยากาศทั้งท้องถนน มันบินสูงโพดว่าทุกคนไอ้นี่ห่างจากพื้นดิน60นะ60ลงมาอีกสัก50เนาะ แต่ผมย่านต่ำต้นไม้ว่ามันยังดอกก็เลยบินยืนพื้นไว้ที่60แบตเตอรี่ตั้งแต่เริ่มถ่ายมาก็ ใช้โหมดปกติ ตอนนี้ผ่านไปแล้วเหลือ 57% การรุ่นให้มันฮอดตีนเขาช่องตะโกนะครับก็คือเดี๋ยวจะบินให้มันฮอด
Battery level
เห็นบ่แจ้งเตือนแล้วพอ 50% มันจะแจ้งเตือนทุกคน
Return to the home point in 10 seconds.
เดี๋ยวจะบินให้มันฮอดพยายามจะถ้าจริงๆก็ คิดว่าฮอดบ่น่าจะฮอดอยู่ดอก บ่น่าจะมีหยังผิดพลาด เดี๋ยวจะผ่านตลาดชุมชนโคกอีโดยไป ด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นนี่แหละห้องน้ำทุกคน เว้าถึงห้องน้ำเนาะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยู่ตีนเขาช่องตะโกนบ่มีห้องน้ำเนี่ยตรงเนี้ย บริเวณเนี่ยมีห้องน้ำทุกคนแวะพักเข้าห้องน้ำห้องท่าได้ช่วงเทศกาลถ้ารถติด เนี่ยตรงนี้เลยจุดพักรถด่านตรวจสัตว์นี่แหละ แต่ว่าท่านผู้ชมเห็นบ่ด้านซ้ายมือมีสระน้ำมีอ่างเก็บน้ำเพราะเพิ่งรู้เด้นี่ว่าตรงนั้นมีอ่างเก็บน้ำ ดี เพิ่งสังเกตเห็นเพื่อนว่า มีอ่างเก็บน้ำเนี่ย ด้านซ้ายมือนะ ถ้าแต่เบิ่งแบตเตอรี่โดนจะบ่ฮอดได้เนี่ย เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะขี่รถเข้าไปข้างใน ส่วนห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะก็เป็น ห้องน้ำส่วนบุคคลนะก็คือ ปั๊มแก๊สด้านขวามือของเขาเนี่ยครับปั๊มแก๊สเนี่ยนี่ก็มีห้องน้ำให้เข้ากับพี่น้องสามารถเข้าห้องน้ำได้ ปั๊มแก๊สนะ คือช่วงการจราจรติดขัดเนี่ยจะ จุดนี้อีกจุดหนึ่งที่หางแถวของการจราจรจะหนาแน่นสมควรเพราะสมควรจะอยู่แถวนี้แหละ นะหลายคนสงสัยว่าผมถ่ายคลิปจังไดผมบินโดรนจังไดอ่ะนี่เบิ่งนี่เห็นบ่นี่ผมก็บังคับไปจังซี่ละนี่ บังคับไปจังซี่เลย <laughs> ก็ เบิ่ง GPS เอานี่เบิ่ง GPS เอา ว่าโดรนมันอยู่ตรงไหนGPS มันสามารถบอกตำแหน่งของโดรนได้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหน ตอนนี้โดรนก็แซงรถไปอยู่ เบิ่งในมุมข้างหน้าก็ลุ้นให้มันฮอดไอ้ พุ่นเนาะ ให้มันฮอดก่อนขึ้นเขาช่องตะโกเพราะในเขาช่องตะโกผมจะบ่ถ่ายผมจะใส่กล้อง GoPro ที่อยู่ข้างหน้านี่แหละถ่ายเอา ทักทาย FC แฟนเพจทุกท่านนะทุกคนสามารถสนับสนุนเพจได้ด้วยการกดส่งดาวนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เพจถนนไทยแลนด์ซึ่งเพจถนนไทยแลนด์เป็นเพจจิตอาสารายงานการจราจรให้พี่น้องได้ติดตามรับชมรับทราบไม่ได้ขึ้นตรงกับหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะ เว้าอีสานปนไทยระบาดนี้ก็คือว่าบ่ได้มีหน่วยงานใด support ดอก บ่ได้อยู่กับตำรวจบ่ได้อยู่กับเทศบาลบ่ได้อยู่กับอำเภอบ่ได้อยู่กับกู้ภัยนะครับอยู่กับตัวผมเองแอดมินเพจถนนไทยแลนด์เดียวๆโดดๆนะครับแล้วก็แอดมินมีคนเดียว แอดมินมีคนเดียวถ้าเกิด ตอบคอมเมนต์ซ่าก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อมือหน้ามือนึงถ้าเพจมันเติบโตใหญ่ขึ้นมาอาจจะมีทีมงานนะอาจจะมีลูกทีมหรือแอดมินเพิ่มเพื่อที่จะมาช่วยตอบคอมเมนต์หรือการทำคอนเทนต์ให้พี่น้องได้ติดตามรับชม บ่ว่าจะเป็นภาพมุมสูงบ่ว่าจะเป็นวิดีโอมุมต่ำนะนี่ตลาดชุมชนโคกอีโดยเห็นบ่โล่งๆนะโล่งนะ บ่มีรถเลย <laughs> แต่ว่าช่วงเทศกาลนี่ล่ะมีรถแน่นอนเต็มคึกคักแท้แน่นอนทุกคน ไปจุดนี้ก็ตลาดชุมชนโคกอีโดยก็มีห้องน้ำเด้อพี่น้องฝาก ผู้ใด จะขึ้นเขาช่องตะโกในช่วงเทศกาลนี่รถติดแบบเนี้ยก็ต้อง ปวดขี้ปวดเยี่ยวแล้วเนาะเข้าห้องน้ำห้องท่าได้ตลาดชุมชนโคกอีโดย ไอ้นี่ก็อยากประชาสัมพันธ์ซอยเจ้าหน้าที่เพื่ออำนวยความสะดวกกะอย่าเปิดเลนพิเศษเองนะทุกคนอย่าเปิดเลนพิเศษเองเด้อผู้ใดเปิดเลนพิเศษเองถ่ายรูปประจานเด้อส่งขนส่งพร้อมส่งเจ้าหน้าที่พร้อม <laughs> ข้างหน้าเขาล่ะหุบเขานะหุบเขาช่องตะโก มาลุ้นน้ำกันว่าแบตเตอรี่จะฮอดบ่ตอนนี้เหลือ 30% แล้ว บินมาตั้งแต่บันทึกคลิปมานี่ก็11 นาทีกว่าแล้วนะ11 นาทีกว่าแล้ว ถือว่าโดรนตัวนี้ดีมากๆมันเป็นโดรนตัวหน่อยนะ DJI Mini 2 SE นะฮะ จากร้าน กัปตันยูกัปตันโดน <laughs> เพิ่นก็บ่ได้ให้เฮาเว้าดอกเฮาก็เว้าซอยกันไปอยู่สระแก้วนี่ล่ะ ด้านขวามือข้างหน้าเฮาเป็นอ่างน้ำมันบ่แล้วก็มีร้านค้าร้านขายนั่นจุดพักรถเฮาเห็นแล้ว เฮาเห็นจุดพักรถสาธารณะ ของเขาช่องตะโกแล้ว บ่มีห้องน้ำนะบอกก่อนนะครับ บอก พี่น้องแฟนเพจทุกท่านทุกคนไว้ก่อนที่จะเดินทางขึ้นเขาช่องตะโกผ่านทางหลวงหมายเลข348จุดนี้ไม่มีห้องน้ำนะครับ <laughs> ไม่มีห้องน้ำนะอย่าเผลอปวดขี้แล้วแวะเข้านะไม่มีนะครับนี่ ฮอดแล้วฮอดแล้วบาดเนี่ย เดี๋ยว บรรยากาศเดี๋ยวผมสิเอารถเก๋งเข้าไปจอดก่อน นี่แหละครับแถวนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่การจราจรจะคับคักคึกคักคับคักมันหมายความว่าจังไดคับคักภาษาคึกคักในช่วงเทศกาล รถติดที่จะฮอดนี่นะเดี๋ยวผมจอดตรงนี้ก็แล้วกัน เพื่อที่จะเอาโดรนลงแล้วก็บินต่อขึ้นไปเลย นี่ ผู้ใดอยากเห็นภาพมุมสูงอยู่ไสก็กดคอมเมนต์มาได้เด้อทุกคนเพจถนนไทยแลนด์ก็จะบินโดรน ถ่ายภาพมุมสูง ให้พี่น้องได้ติดตามรับชมกัน แหมลงมาวับ ข้างหลังโอ้ข้างหลังมี10 ล้อแซงไปเอาขับขี่ปลอดภัยเด้อพี่ใหญ่พี่ใหญ่ค่อยๆขึ้นนะพี่ใหญ่นะ ค่อยๆขึ้นนะ อ่ะกดตกลงมาอยู่ในมุมภาพมุมต่ำเด้อพี่น้องเด้อ ไป ขึ้นเขาช่องตะโกต่อแล้วทุกคนเฮา นี่เอาโดรนลงมาแล้วกะ เบิ่งบรรยากาศแบบที่ไปน้ำกันในมุมกล้อง GoPro นะเป็นกล้อง GoPro นะบ่เป็นกล้องหน้ารถนะ แต่กล้องหน้ารถมันก็ไฟล์วิดีโอมันก็บ่ชัดปานนี้ให้เบิ่งนะ เป็นไดล่ะคิดฮอดบ้านมาเลยพี่น้องผู้ใดหยุดมือใดแน่ก็ลองคอมเมนต์มานะ ส่วน ในเขาช่องตะกิ่วก็อย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะฮะว่า วันที่ 28 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 7 มกราคม 2567 เปิดให้ใช้เส้นทาง 24 ชั่วโมงนะจังหวัดสระแก้วไปหาจังหวัดบุรีรัมย์นี่ขึ้นเขาแล้วทุกคนโอ้บรรยากาศเอ้ามาพอรถเอเวอร์กรีนแล้ว รถกำลังไหลข้างหน้าโล่งอยู่ขออนุญาตแซงผิดกฎจราจรอีกแซงเส้นทึบนะ โอ้โห โอ้ผิวถนนไม่ค่อยดี <coughs> ในเขาช่องตะโกนผิวถนนไม่ค่อยดีปานใดเนี่ย โล่งๆเลยแต่ว่าช่วงเทศกาลบ่โล่งแบบซี่เด้บาดนี่ ช่วงเทศกาลนี่จะคึกคักพอสมควรเลยล่ะ นี่โอ้รถลงมากันหลายพอสมควรเหือนตัวนี้ เอาค่อยๆลงค่อยๆขึ้นเด้อ ให้กำลังใจทุกคนเลย พี่น้องที่ใส่รถใส่ถนนทุกท่านเนี่ยให้กำลังใจสู้ๆอย่าประมาท กลับให้ฮอดบ้านไปให้ฮอดหมองเฮ็ดงาน โอ้รถลงล้อหลายตัวนี้ยังล่ะไฟใหม่บอกข้างหน้าควันคือกรุบเนี่ยหรือว่าควันรถ <laughs> น่าจะเป็นควันไอเสียท่อไอเสียรถเนาะข้างหน้า อึบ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  ก็มีพี่ใหญ่เพิ่นค่อยๆขึ้นไป เฮาก็ค่อยๆขึ้นไปคือกัน โอ้รถหลายพอสมควรเนาะ ในเขาช่องตะโกมีรถพี่ใหญ่ขึ้นนะรถมีพี่ใหญ่เพิ่นขึ้นมาหลายก็เลยเฮ็ดให้รถชะลอโต โอ้ควันกรุบเลยโอ้ ควันหยังล่ะนั่น อย่าบอกนะว่าควันรถกระบะหรือว่าควันรถ10 ล้อหรือควันอีหยังคือคักคือแน่แท้บ่รถห้างแล้วบ่ โอ้มลพิษมลพิษบ่ดีบ่ดีบ่ดี มันเป็นมลพิษได้ควันดำแบบสิอันตรายแต่ว่าข้างหน้านี่อันตรายโค้งนี่ก็อันตรายคือกันนี่แถวนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆผมเสียวนะมุมนี้ จุดนี้แหละผมเสียวเสียวมากเลยนี่โอ้ ค่อยๆลงเด้อครับค่อยๆลงเด้อเพราะมันเป็นจุดที่บ่ค่อยเห็น รถสวนลงมานะครับ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเลยจุดนี้ ค่อยๆขึ้นค่อยๆไป โอ้รถพี่ใหญ่ของเราเยอะมากเลยข้างหน้า มีกี่คัน ตอนนี้พี่ใหญ่อีกคันหนึ่งกำลังแซงแซงวิดแซงให้วิดเด้อลูกพี่ ข้างหน้าแซงให้วิดแซงให้วิด รถตู้ไปเอ้าค่อยๆไป ผมละเสียวแทน <laughs> เฮ้ยผมเสียวแทน ผมบ่กล้าขึ้นดอกแต่ว่าถ้าเกิดมันโล่งเห็นรถกะขึ้นได้นะแต่ว่าตอนนี้ ยังบ่กล้าปานใด เบิ่งว่าโอ้รถ เป็นรถน้ำมันแม่นบ่ เพิ่นขึ้นบ่ค่อยสะดวกก็ให้ แต่ว่าถ้าบ่มีรถสวนลงมากะแซงตัวว่าอีหยังรถคันใดเนี่ยคือควันปุ๊บคักแท้เนี่ย คือควันคักควันแน่แท้ลูกพี่ว่ามันห้างละบ่ แซงกันวิดบ่นั่น รถหยังนี่น่าจะเป็นรถพ่วงบ่ คือจะแม่นรถอ๋อบ่แม่นรถพ่วงรถหกล้อ โอ้ ยควัน โอ้คือกะคือแน่แท้โอ้10 ล้อซิ่งนะฮะ ควันกรุบเลยมองไม่เห็นถนนเลย เอาสู้ๆให้กำลังใจใส่รถใส่ถนนอย่าประมาทกับพ่อ แถวนี้ก็อุบัติเหตุบ่อยนะฮะ ระมัดระวัง มีรถสวนลงมาเป็นรถบรรทุกเป็นรถพ่วง ของพี่ใหญ่เราจากไหนจากพูนซับนะจากพูนซับ นี่ก็เนรมิตโลจิสติกอันนี้ การตัดมายังนี่ สหทรีบอกสหทรี ขับขี่ปลอดภัยเด้อพี่ใหญ่เด้อให้กำลังใจคนที่ใส่รถใส่ถนน อย่าประมาทกับพอ นี่ค่อยๆขึ้นข้างหน้าก็ยังรถยังหลายอยู่ มันก็เคยมีคลิปนะคลิปที่ พี่น้องรถกระบะป้ายทะเบียนขอนแก่นเพิ่นแซงแบบบ่มีมารยาทนะแซงสอง มีความผิดไม่ออกมาขอโทษไม่พอ มีการมาข่มขู่ <laughs> เพจถนนไทยแลนด์ด้วยอ่ะว่าเป็นอย่างผ่านไป ลบให้ได้ขอโทษเองผิดเองนะที่ถ่ายคุณนะแต่ทางการเพิ่นก็เก็บงานเก็บรายละเอียดไว้หมดแล้วล่ะ กล้องหลายนะครับหูตาหลายอย่าผิดกฎจราจรนะพี่น้องเด้อ มันบ่เกิดอุบัติเหตุก็ดีไปแต่ถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานี่ก็มันบ่คุ้มเสียนะครับ นะมันไม่คุ้มนะครับ หลายๆอย่างเพราะว่าผมเพจถนนไทยแลนด์เนี่ยผมก็เฮ็ดคลิปหรือถ่ายคอนเทนต์อยู่ในเขาช่องตะโกเนี่ยมา 4-5 ปีแล้วพอจะเห็นการจราจรพอจะเห็น ว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดรายวันอีหลีค่อยๆลงนะพี่ใหญ่นะครับแอปป้านะครับรถตู้คอนเทนเนอร์หัวลากเนี่ยสมัยก่อนแอดก็ขับรถแบบซี่แหละครับของบริษัทโลจิสติกแห่งประเทศไทยนะของ NYK นะครับ วิทย์โบราลูกพี่แซงขึ้นไปช่วงอัพ บ่เห็นไอ้รถสวนลงมาอันตรายมุมนี่ก็อันตรายพอสมควรแต่นี่ผมบ่กล้าแซงดอกนะ ถ้าเว้นแต่วิดโค้งนี่ไปแล้วผมจังจะกล้าแซงเพราะว่าเนี่ยมันมองบ่เห็นเห็นบ่เนี่ยเห็นพี่ใหญ่ลงมา พี่ใหญ่ลงมาเนี่ยอันตรายมากเลย นี่ ให้กำลังใจคนใส่รถใส่ถนนนำกันเพื่อร่วมทางเนี่ยอย่างเฮาก็อย่าไปปาดหน้ารถ18ล้อหรือรถพ่วงหรือรถบรรทุกนี่แหละมันอันตรายมากเลยนะ เบรกมานี่จึ้งเดียวนี่ล้มเบรกหายนะ ถ้ารถดีก็บ่เป็นหยังไปแต่เกิดรถเบรกล้มชำรุดเนี่ยว้ายเกิดอุบัติเหตุอย่างเดียว มารอเบิ่งว่าพี่ใหญ่เราแกจะส่งสัญญาณให้เราแซงไหม อ๋อมีรถสวนเพิ่นเลยบ่ส่งสัญญาณ ถ้าเกิดบ่มีรถสวนลงมานี่พี่ใหญ่ก็จะส่งสัญญาณส่งไฟเลี้ยวสายปิ๊บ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 ออกให้เฮาแซงได้แต่นี่มันมีรถสวนเพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องแซงดอกลูกพี่ขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็วิทย์แล้วอีหยังประมาณนี้นะ ดีดีดีขอบคุณครับ แบตเตอรี่กล้อง GoPro อย่าหมดก่อนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วแหละเพราะว่านี่ก็จะสุดทางช่องตะโกแล้ว เพราะตอนนี้แบตเตอรี่ยังให้เบิ้งข้างหลังโหรถขึ้นมาหลายอย่างแฮงคุณเห็นบ่ในกล้องอาจจะบ่ชัดดอก ขึ้นมาหลายพอสมควรเลย บ่ต่อแถวขึ้นมาน่ะ ส่วนเฮา ลงไหนบ่เฮาขึ้นไหนบ่ เฮาแซงบ่ได้ดอกโอ้ควนข้างหน้า ควนรถไอ้หกล้อคันบางหัน โหดอยู่โหดอยู่ มีพี่น้องเพิ่นย่างเก็บขวดย่างเก็บขยะข้างทางระมัดระวังเด้อครับพี่น้องที่หาเก็บขวดเก็บของเก่าอยู่ข้างถนนเนี่ยนะมันอันตรายนะครับ ที่ผมบอกนี่อยู่ในกล่องมันตอนนี้บ่ทันได้ฮอดเดี๋ยวผมฮอดเดี๋ยวผมจะส่องกล่องให้เบิ่ง พี่ใหญ่กำลังลงมาฮะ นี่ เห็นบ่ นี่ก็เป็น รถ Double A นะรถกระดาษนี่ลงมาแล้วค่อยๆลงเด้อลูกพี่เด้อคุณ อันตรายนี่ก็รถกระบะค่อยๆลงป้ายแดงด้วย แซงบ่ได้ก็ต้องค่อยๆขึ้นไปจังซี่แหละทุกคน ข้างหน้ามีรถสวนลงมาอยู่เป็นรถคนอะไรเอ่ยนี่ค่อยๆลงเด้อนี่ค่อยๆลงเด้อ เอาผมกำลังจิเอาค่อยๆไปค่อยๆไปไปแล้ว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  นี่ดิเก็บขวดขายกะระมัดระวังเด้อครับนี่รถมันหลาย รถมันหลายรถมันหลายสู้ๆ อันตรายบางมองบางช่วงก็อย่าแซงซุ่มสี่ซุ่มห้า เกิดอุบัติเหตุมาบ่คุ้มเสียดอกครับเสื้อผมนี่ ผมถ่ายอยู่นี่ บางคลิปมันก็โพสต์บ่ได้เนาะมันเป็นเนื้อหารุนแรงเกิดอุบัติเหตุนะ ถ้าบ่เกิดอุบัติเหตุก็ดีไปแต่ส่วนหลายผู้ใดประมาทมันก็เกิดอุบัติเหตุทั้งนั้นล่ะครับผม เห็นบ่ ค่อยๆขึ้นใส่เวลาโดนแต่ก็ บ่เสียเวลาตลอดไปนะครับเสียเวลาอยู่ทุกคนแต่ก็ไม่เสียเวลาตลอดไปนี่มองใดมันพอแซงได้เขาก็แซงถึงแม้ว่าจะเป็นเส้นทึบนะ ข้ามเขตแล้วมาเขตจังหวัดบุรีรัมย์นี่ ละฮอดข้ามเขตแล้วก็โล่งแล้วเด้บัดนี้พอขึ้นเข้าช่องตะโกมาแล้วก็โอ้โล่งใจสบายใจในระดับหนึ่งละบาดนี้อยู่ในเขาช่องตะโกนี่เสียวเสียวเด้ มันอันตรายเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบื้องเรื่อยๆไปจนฮอดมือการจราจรหนาแน่นพุ่นละทุกคน ข้างหน้า มีด่านเพิ่นตรวจบ่รถคือชะลอตัวกันหรือจังใด เพิ่นกะตรวจนะตรวจอยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นตรวจอยู่ อ่ะขับขี่ปลอดภัยทุกคนคลิปนี้ EP นี้ก็กดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ